วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีแพร่ เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาในสังกัดคณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก เริ่มเปิดสอนในหลักสูตรพยาบาลศาสตรบัณฑิต ในปีพุทธศักราช 2558 ได้อนุมัติรับรองสถาบันการศึกษาวิชาการพยาบาลและการผดุงครรภ์แบบมีบัณฑิต สำเร็จการศึกษาจากสภาการพยาบาลเป็นระยะเวลา 5 ปี เมื่อวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ซึ่งเป็นเกณฑ์สูงสุดของการรับรองสถาบัน ถือเป็นสถาบันแห่งแรกของประเทศไทย ที่ได้รับการรับรองตามเกณฑ์สูงสุด ตั้งแต่มีผู้สำเร็จการศึกษาในรุ่นแรก ปัจจุบัน วิทยาลัยเปิดสอนในหลักสูตรพยาบาลศาสตรบัณฑิต หลักสูตรปรับปรุง พุทธศักราช 2565 ซึ่งได้ผ่านการรับรองจากสภาการพยาบาล เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 สถาบันพระบรมราชชนก มีปรัชญาการศึกษาที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนก ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง มีอัตลักษณ์คุณธรรมตามที่สถาบันกำหนด วินัย หน้าที่ สามัคคี เสียสละ สัจจะ กตเวที มีความรอบรู้ มีภูมิปัญญาในสาขาวิชาชีพ และมีสมรรถนะที่จำเป็นที่จะนำไปปรับใช้ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงและวิกฤตที่เกิดขึ้น ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งในและนอกชั้นเรียน รวมทั้งการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ผ่านกระบวนการคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา และค้นคว้าด้วยตนเอง โดยมีผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการจัดการเรียนรู้ ซึ่งจะนำไปสู่การเป็นบัณฑิตที่ใฝ่เรียนรู้ตลอดชีวิต และสามารถเป็นที่พึ่งด้านสุขภาพแก่ชุมชน เมื่อสิ้นสุดการเรียนการสอน ผู้เรียนจะเกิดผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวัง มีความสามารถ 10 ประการ ดังนี้ 1. ประยุกต์ความรู้ทางการพยาบาล การผดุงครรภ์ และบูรณาการศาสตร์ที่เกี่ยวข้องในการให้บริการสุขภาพทุกช่วงวัยในภาวะปกติและเจ็บป่วย 2. ปฏิบัติการพยาบาลและการผดุงครรภ์แบบองค์รวมด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ โดยใช้กระบวนการพยาบาลบนหลักฐานเชิงประจักษ์ คำนึงถึงความปลอดภัย การใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ภายใต้กฎหมาย และจรรยาบรรณวิชาชีพ 3. แสดงออกถึงพฤติกรรมด้านคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ เจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ และปกป้องสิทธิของผู้รับบริการ 4. แสดงออกถึงทักษะการคิดขั้นสูงในการตัดสินใจแก้ปัญหา การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และสร้างสรรค์ 5. ประยุกต์ความรู้ ระเบียบ วิธีวิจัย ในการปฏิบัติการพยาบาล การผดุงครรภ์ และร่วมออกแบบหรือพัฒนานวัตกรรมการดูแลสุขภาพ 6. แสดงออกถึงการมีภาวะผู้นำและสามารถบริหารจัดการสุขภาวะชุมชน 7. ใช้ภาษาในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมและเป็นสากล 8. ใช้สื่อสารสนเทศและเทคโนโลยีดิจิทัลที่เหมาะสมในการเรียนรู้และปฏิบัติการพยาบาลและการผดุงครรภ์ 9. แสดงออกถึงการมีทักษะชีวิต โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาตนเอง วิชาชีพ และสังคม 10. ประยุกต์แนวคิดการเป็นผู้ประกอบการด้านสุขภาพในการปฏิบัติงานได้อย่างเหมาะสม โครงสร้างของหลักสูตร มีจำนวนหน่วยกิตตลอดหลักสูตรทั้งสิ้น 124 หน่วยกิต แบ่งเป็น 3 หมวดวิชา ประกอบด้วย 1. หมวดวิชาศึกษาทั่วไป จำนวน 30 หน่วยกิต 2. หมวดวิชาเฉพาะ จำนวน 88 หน่วยกิต 3. หมวดวิชาเลือกเสรี จำนวน 6 หน่วยกิต คุณสมบัติและเกณฑ์ในการรับเข้าศึกษา 1. เป็นผู้ที่กำลังศึกษาหรือสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 สายวิทย์คณิต 2. เกรดเฉลี่ย 2.50 ขึ้นไป 3. คุณสมบัติทั่วไป เป็นไปตามประกาศของสถาบันพระบรมราชชนก